กว่าจะเป็นนาวินหมื่นหาวงศ์จอมฟาดที่เคยถูกยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งตะกร้อสายเดิมพัน หากจะกล่าวถึงจอมฟาดสายเดิมพันระดับแถวหน้าของเมืองไทยในช่วงกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา เชื่อได้เลยว่าชื่อของนาวิน เค บี พี หรือนาวินหมื่นหาวงศ์ต้องเป็นหนึ่งในชื่อที่หลายคนนึกถึงอย่างแน่นอน เพราะนาวินคือหนึ่งในสุดยอดจอมฟาดที่เคยได้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของวงการตะกร้อเดินสายเมืองไทย และมีแฟนตะกร้อชื่นชอบลีลาการเล่นตะกร้อเดี่ยวมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาก็ว่าได้ แต่ทว่าจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเส้นทางสายตะกร้อของนาวินหมื่นหาวงศ์เป็นมาอย่างไร อะไรทำให้เขากลายเป็นจอมฟาดที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดของเมืองไทยในอดีตที่ผ่านมา นาวินหมื่นหาวงศ์เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดอาศัยอยู่ในย่านจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบสอง โดยฝึกเล่นตะกร้อมาด้วยตนเอง ตอนอายุได้ เก้า ขวบ จากการเฝ้าดูรุ่นพี่เตะตะกร้อที่โรงเรียนในทุกๆวัน จนเกิดความผูกพันและอยากเล่นตะกร้อเป็นแบบเขาบ้าง ก่อนจะฝึกหัดเดาะตะกร้อดู จนกระทั่งอาจารย์พัฒนศักดิ์เจเรียมพันธ์โค้ชโรงเรียนบางยี่ขันเห็น จึงชวนให้มาซ้อมด้วย พร้อมสอนเชิงตะกร้อขั้นพื้นฐานให้ จนกระทั่งจบม สาม ก็ได้มีโอกาสย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยาราม ในฐานะนักตะกร้อของโรงเรียน พร้อมย้ายไปอาศัยอยู่ที่วัด เนื่องจากโรงเรียนไม่มีหอพัก โดยอาจารย์วีรชัย จันทกุลมานะ โค้ชตะกร้อของโรงเรียนวัดมกุฏเลยเอาเด็กๆนักตะกร้อของโรงเรียนทุกคนไปฝากเป็นเด็กวัด เพราะต้องการให้ทุกคนซ้อมตะกร้อทุกวันทั้งเช้าและเย็น ซึ่งการได้มาเรียนที่โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามทำให้นาวินได้เรียนรู้ศาสตร์วิชาตะกร้ออย่างแท้จริง โดยได้การประสิทธิ์ประสาทวิชาการเตะลูกพลาสติกจากอาจารย์วีรชัย จันทกุลมานะ นั่นทำให้นาวินจึงตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า สักวันจะต้องทำให้ชีวิตของตนเองดีขึ้น โดยใช้กีฬาตะกร้อเป็นเข็มทิศนำทางทำให้ตลอดในช่วงเวลาที่เรียนอยู่ม สาม ถึงม หก ที่โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยาราม นาวินจึงพยายามมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพัฒนาการเล่นตะกร้อของตนเองให้เก่งขึ้นทุกวัน จนทำให้ชั้นเชิงตะกร้อของเขาพัฒนาขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงที่เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษา นาวินเริ่มออกเดินสายเตะตะกร้อเดิมพันตามสนามต่างๆในกรุงเทพร่วมกับเพื่อนสนิทของเขาในตอนนั้นอย่างเตยซัมติงเพื่อหาเงินเลี้ยงดูตนเอง โดยไม่ได้ขอเงินจากพ่อและแม่ จากนั้นทำให้นาวินเริ่มเอาจริงเอาจังกับการเตะตะกร้อเดิมพันและด้วยฝีไม้ลายมือเชิงตะกร้อที่ไม่ธรรมดา เขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการมากขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากพี่โหน่งทรงชาญนิติพัฒโน ผู้บริหาร เค บี พี เป็นสปอนเซอร์ให้กับเขาในการเตะตะกร้อสายเดิมพัน พร้อมทำให้นาวินได้ปะทะฝีเท้ากับนักตะกร้อสายเดิมพันชื่อดังในสมัยนั้นอย่างอั๋นน้อย ราชันวิพันธ์ตัวชงดีกรีทีมชาติไทยในปัจจุบัน และด้วยฝีไม้ลายมือเชิงตะกร้อที่ไม่ธรรมดา เขาสามารถปราบอั๋นน้อยในการเดิมพันหลักแสนมาได้ นั่นจึงทำให้นาวินถูกยกย่องว่าเป็นนักตะกร้อที่เก่งที่สุดในวงการตอนนั้นทำให้เหล่าโปรโมเตอร์และนายทุนต่างพากันลงขันจัดแมตช์ใหญ่ให้กับเขา ได้ปะทะกับซุปเปอร์แม็กโคราชจอมฟาดที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดในเวลานั้นด้วยเช่นกันด้วยเงินเดิมพันที่สูงถึงฝั่งละ สองแสน บาท โดยการปะทะกับซุปเปอร์แม็กโคราชในครั้งนั้น นาวิน เค บี พี สามารถคว่ำซุปเปอร์แม็กโคราชลงได้ พร้อมกับคว้าเงินรางวัลก้อนโตไปแจ้งเกิดในวงการตะกร้อเดิมพันแบบเต็มตัวด้วยความเก่งกาจในชั้นเชิงตะกร้อทำให้เขาถูกยกย่องเป็นจอมฟาดเบอร์หนึ่งของวงการตะกร้อสายเดิมพันเมืองไทย ด้วยชั้นเชิงตะกร้อที่ไม่ธรรมดา ด้วยลีลาการเล่นที่เหนียวแน่น พูดน้อยต่อยหนัก นั่นจึงทำให้เขากลายเป็นจอมฟาดขวัญใจตะกร้อสายเดิมพันในเวลานั้นไปโดยปริยาย ด้วยชื่อเสียงและชั้นเชิงตะกร้อที่ไม่ธรรมดาทำให้หลังจากนั้นนาวินกลายเป็นตะกร้อเวทใหญ่ที่ลงเตะเดิมพันเมื่อไหร่ต้องเป็นหลักแสน ซึ่งนั่นทำให้เขาได้มีโอกาสลงเตะแมตช์เดิมพันที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทย ที่มีการชิงเงินรางวัลรวมในสนามตอนนั้น หนึ่งล้านบาท แบ่งเป็นการวางเดิมพันฝั่งละ ห้าแสน บาท โดยเป็นการพบกันระหว่างนาวินปะทะกับเก่งบ้านบักขาม จอมฟาดดาวรุ่งฟอร์มสดจากเมืองหมอแคน โดยแมตช์ดังกล่าวเป็นซุปเปอร์แมตช์ที่มีแฟนตะกร้อแห่เข้าชมการแข่งขันในครั้งนั้นอย่างล้นหลาม แต่ทว่าในการดวลกับเก่งบ้านบักขามในครั้งนั้น นาวินเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแบบเฉียดฉิว จากความพ่ายแพ้ในครั้งนั้น นาวินรู้สึกผิดหวังกับผลงานของตัวเองไม่น้อย แถมหลังจากนั้นต้องมาเผชิญกับอาการบาดเจ็บหัวเข่า จนทำให้เขาต้องหยุดเล่นตะกร้อนานกว่า สอง ปี นาวินเล่าว่าช่วงที่บาดเจ็บและไม่สามารถเตะตะกร้อได้ มันเป็นช่วงเวลาที่เศร้าที่สุดในชีวิตของเขาเลย เพราะการที่เขาได้เตะตะกร้อกีฬาที่เขารัก มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิต และการขาดรายได้ที่มาจุนเจือครอบครัวทำให้ช่วงนั้นก็รู้สึกท้อไปหมดทุกสิ่ง แต่พอหายเจ็บกลับมาผมก็ลองกลับไปเตะตะกร้อดู แล้วก็เล่นได้ เลยพยายามฟิตร่างกายใหม่อีกครั้ง และเริ่มกลับมาเตะตะกร้อเดินสายอีกครั้ง ซึ่งก็โชคดีที่ได้มาอยู่ค่ายขุนโจรมวยป่าที่บุรีรัมย์ทำให้ผมเองกลับมามีไฟในการเล่นตะกร้อและอยากพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งสำหรับเป้าหมายหลังจากนี้ ผมหวังที่จะเล่นตะกร้อไปเรื่อยๆ เพราะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะฟอร์มดีเหมือนก่อนหรือไม่ แต่ผมก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ เพราะตะกร้อมันคืออาชีพที่หล่อเลี้ยงชีวิตผม และผมจะเล่นมันจนกว่าผมจะเล่นไม่ไหว ทั้งหมดที่เอ่ยมาคือเส้นทางสายตะกร้อและเป้าหมายนับจากนี้ไปของนาวินหมื่นหาวงศ์จอมฟาดที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเก่งที่สุดของเมืองไทย